สวัสดีครับ วันนี้ ผมสวัสดิ์ ไชยลุนพบกันสายๆวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้แนวทางนอยมัดรวม มาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับ ชุดเด่นมีดังนี้ครับ ชุดเด่นนะครับ วันนี้ไปแบบเร็วๆเลยครับ สายแล้ว ชุดเด่นมีดังนี้ครับ อย่าลืมไปกลับนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยครับ ดูชุดรองครับ ชุดรองก็มีดังนี้นะครับ ชุดรองของวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็มีดังนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ไปกลับทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วย วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ